แพท ณปภาและรุ่นน้องห่างกัน สิบสี่ ปี แพทพูดแล้วสถานะหนุ่มรุ่นน้องอายุห่างกัน สิบสี่ ปี เรียกได้ว่าแพท ณปภาตันตระกูล คุณแม่สายสตรอง หลุดโป๊ะลงไอจีส่วนตัว เผลอติดรูปครึ่งหน้าของหนุ่มคนใหม่ที่เจ้าตัวกำลังคุยด้วยในช่วงเคาท์ดาวน์ปีใหม่ที่ผ่านมา ล่าสุดแพท ณปภาได้ออกมาเผยขณะเดินทางมาร่วมรอบกาล่าเปิดตัวภาพยนตร์เรื่องทิดน้อย ก็ได้เปิดใจถึงหนุ่มข้างกายที่มีอายุน้อยกว่าถึง สิบสี่ ปีว่า มันไม่มีอะไรเลย คือตอนนี้ไปไกลกันเยอะแล้ว เอาง่ายๆคือเขาเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งเลยดีกว่า และแพทก็ไม่รู้ว่าโปรไฟล์พวกนั้นมันมาจากไหน เพราะว่าแพทก็ไม่เคยพูดว่าเป็นโปรไฟล์อะไรยังไง แพทพูดแค่ว่าเขาอ่อนกว่า ถามว่าเรียนจบไหม แพทก็พูดได้เลยว่าไม่รู้ รู้แค่ว่าเรียนอยู่อังกฤษเจ็ดปีแค่นั้นเอง แล้วพอคนไปหารูปไปหาอะไรมาเยอะๆ แพทเองใจก็ไม่ได้อยากจะเปิดเขาอยู่แล้วด้วย พอเกิดเรื่องแบบนี้เขาก็จะเริ่มอยู่ไม่เป็นสุข เราก็บอกไปว่าไม่เป็นไร อยู่ไปเหมือนเดิมแหละ ไม่ได้มีปัญหาอะไร สถานะตอนนี้โสดหรือไม่โสด คือจริงๆทำไมต้องมาคาดหวังว่าแพทจะโสดหรือไม่โสด เพราะระหว่างทางแพทก็มีคนคุยตลอด อันนี้แพทพูดจริงๆ แล้วทำไมต้องมาให้แพทพูดในสถานะของตัวเองตลอดเวลา คนที่คุยอาจจะไม่ได้ไปต่อ มีตั้งเยอะตั้งแยะ คนที่ไปต่อก็ไม่รู้จะยืนระยะยาวได้แค่ไหน เพราะฉะนั้นแพทเลยบอกว่าโอเค คนนี้จะไปแบบนิ่งๆ เนิบๆ สรุปว่าเป็นแฟนใหม่ของเราได้ไหม ไม่ใช่ค่ะ ไม่ใช่ คือแพทไม่ได้ให้สถานะ แพทบอกแล้วว่า ถ้าวันนี้เขาอยากจะมาเป็นแฟน ให้เขาเดินออกจากเราไปได้เลย ถ้าจะต้องมาเปิดตัวและมาพูดคุยกับคนอื่นว่าเป็นแฟน แพทไม่เอา แพทอยากให้คุยกันที่ support เราเรื่องงานได้แค่นั้นเอง แต่จะให้แพทมาลงรายละเอียดมาลงรูปคู่ หรือพยายามพูดอะไรแบบนี้มันไม่มีวันแน่นอน